สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี โอ๊ดเยาว์ ชาแนล ครับพี่น้องครับ มาแล้วพี่น้องเด้อ เข้ามากันครับ กินข้าวเช้าด้วยกันพี่น้องครับ ข้าวเช้าแบบวิถี วิถีชาวไร่นะครับผม ตัดหญ้าพี่น้อง มันมาตัดหญ้า เอ้ย ไม่ตัดเขาพี่น้อง ตัดเขาหลัน เขาไม่ได้เริ่มกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ ฝากแชร์เนี่ยนี่พี่น้อง คุณแม่เตรียมกับข้าวให้มื้อนี้ มาครับมามาพี่น้องมากินข้าวกันครับ อืม เอาพี่น้องมา ปนไข่พี่น้องปนไข่ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ออสเตรเลียสวัสดีครับ สวัสดีครับ มาน้องมา สวัสดีนะครับผม สวัสดีคุณบุษกรนะครับ ลองเกลือ สวัสดีคนดูเจ็ดสิบเก้าคนพี่น้อง ใกล้เสียปีพี่น้อง มาพี่น้องมา น้องชินเขาอ่างได้ไหม <laughs> สวัสดีจ้า สวัสดีคุณอำไพดีสวนด้วยนะครับ มารับทานข้าวกันพี่น้อง ข้าวสอบผม อืม สวัสดีคนดูหนึ่งร้อยสี่คนครับ กินข้าวกันพี่น้องกินข้าวกันมากครับ สวัสดีจ้าแซ่บบอแซ่บด้วยครับผม สวัสดีนะครับผม คุณสวงนาลีนะครับ สวัสดีครับ อืม ปนในไข่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้องก็เลยอยู่เถียงนานะครับเถียงนา เถียงนาผมเองพี่น้อง น้องนำผม มาตัดเขาครับ มาตัดเขามาเนี่ย สวัสดีนะครับ สวัสดีครับ มาพี่น้องมา ได้อะไรกันจ้า ปนไข่พี่น้องคุณแม่ปนไข่ อยู่ใส่จ้าอยู่อยู่ไอ อยู่ไฮอ้อยพี่น้องอยู่ไฮอ้อยครับผมมาเฮ็ดงานให้คุณแม่มื้อนี้ มาตัดข้าวครับผม มาตัดข้าวสองไร่เท่าไหร่พี่น้องบ่หลายดอกสองไร่ ไร่ละเก้าไร่ <laughs> สองมือก็บ่แล้ว นะครับ มาเลยพี่น้องเลยทำกันครับ ได้สดไอ้ข้างต่อไปพี่น้อง โอ๊ตมีหนึ่งโชว์นะครับไลฟ์สดครั้งต่อไปโอ๊ตมีหนึ่งโชว์นะครับผมหัวหน้าแพรว บอกไว้ว่าโอ๊ตมีหนึ่งโชว์ ผู้ใดยังไม่ซื้อตั๋วกับเพิ่นเปิดซื้อตั๋วกับซื้อได้อพี่น้องเด้อขอให้เบิ่งกัน กินน้ำยางเนาะจ้านี่พี่น้อง แซ่บบ่จ้าแซ่บอยู่ครับแซ่บอยู่ กินกับหมกไก่แซ่บปีพี่น้องครับไอ้ป่นไข่คุณแม่ป่นไข่ให้ นะครับ บ่ได้สดโดนคิดคิดฮอดพี่น้อง มาพี่น้องมา เสียงนาครับอยู่นี่ เสียงนา ขนาดอยู่นายังใส่แม่ได้พี่น้อง <laughs> บรรยากาศน่าอยู่มากค่ะอยู่กรุงเทพอยู่แต่ในห้อง สี่เหลี่ยมกันค่ะครอบครัวพี่ๆอบอุ่นมากๆค่ะขอบคุณนะครับผมขอบคุณ ความสุขจะเกิดถ้าเราไม่คิดขอบคุณนะครับ กรุงเทพกันทีพี่น้อง ก็เป็นวิถีของกรุงเทพนะพี่น้องครับ ในเมืองใหญ่เมืองกรุงทุกคนก็ดิ้นรน เขาไปยุ่งเทพก็คือเขาไปหาเงินหาคำเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มหายากในกรุงเทพก็ได้ ก็ว่าย้อนว่าเป็นโควิดอย่างนี้แหละ เป็นแสบแผลมากพี่น้องมาให้เบิ่งครับไปกิน มาพี่น้องมามามา อยู่บ้านเราก็จะอากาศดีครับผมพี่น้อง กินไปเสียมาจากดิ แม่พี่น้องกินข้าวต้องกินน้ำแซ่บพี่น้องเอ้ย กินให้มันอร่อยนะครับผมถึงจะมีความสุขนะครับคนเราเนาะ ฝากพี่น้องซื้อตัวนะพี่น้องเด้อ ไลฟ์สดครั้งต่อมานะครับผม ไปผู้เดียวป่ะจ้ามากับหลานครับผมมากับหลานอืมหลานตัดข่าวอยู่ กำลังเสือมา กินไปได้แซ่บไปจ้ามาครับพี่น้องมามา อืมพี่น้อง ป่นเห็ดไข่พี่น้อง น้องนอกไปไหนนอกเอ่อคุณยาวแพ็คของอยู่เฮียนนะครับผมแพ็คของอยู่บ้านแพ็คของแพ็คแก้วอยู่เฮียนพี่น้อง ไปคนเดียวไปจ้ามากับหลานพี่น้องมากับหลานครับ หามหามมีเขาหาม กินแล้วป่ะ ฮะ เอาคือ คือบอกว่าเดี๋ยว ฮะ เมื่อย <laughs> เมื่อยกับเศร้าเมื่อยแล้ว ยังไม่ได้หรอกฮะ มาเบิดบ่ มากับหลานพี่น้องมากับหลาน ไม่ป่าบอกห้องแล้วกินไหนเนี่ย บรรยากาศพี่น้อง ร่มเย็นพี่น้องร่มเย็นดี ลมแบบเย็นครับอยู่ทุ่งนาอากาศดีมาก ไปอยู่กรุงเทพกรุงเทพอะ สิขึ้นมาบ้านนะพี่น้องเนาะ พี่น้อง เขาเศร้าข่อย เกือบเที่ยง มาพี่น้องมา บรรยากาศดีเนาะแม่พี่น้องบรรยากาศดีดีครับ มาพี่น้องชิมกันครับ อืม ตอนเที่ยงไอ้พาไปกินก๋วยจั๊บ เนาะ แล้วพอดีแล้ว แล้วพอดีไปกินก๋วยจั๊บพอดี ไม่เปล่ามานำบ่ครับ มื้ออื่นไปพ่นใส่นี่มื้ออื่นไปพ่นปุ๋ยบ่มื้ออื่น
พ่นมื้อนี้ล่ะ
ไปพ่นมื้อนี้บ่
เออตัดแล้วนี่ก็ไปพ่น
อืมอืม เอามื้อไหนไว้มามื้ออื่น มื้อไหนนั่นมานำ ไอ้ไอ้นั่นมาแทน โอเคพี่น้อง ไลฟ์นี้ก็สิลงแล้วเนาะ ขึ้นมาพี่น้องก็ซื้อมาไลฟ์สดให้พี่น้อง เนี่ยคุยกับพี่น้องนะครับเนาะ อย่าลืมนะครับผมไลฟ์สดครั้งนี้นะครับผม มีผมด้วยนะครับมีมีโอ๊ตเยาด้วยนะครับผมเยาไม่แน่ว่ามีบอสว่าโอ๊ต เป็นโชว์แรกเป็นโชว์ยิงไงเลยนะครับพี่น้อง โชว์เต็มๆเลยนะครับ ร้องเพลงเต็มเพลงพี่น้องนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับในไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับแพรวๆใครยังไม่ซื้อตั๋วซื้อนะครับผม โอเคพี่น้อง ไลฟ์นี้ลาไปก่อนผมเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ